สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องกัปตันธนกฤตนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมา พาน้องกัปตันมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีเด็กบางคนไม่ยอมเปิดคลิปด้วยค่ะ เดี๋ยวยากมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูต้นไม้วิทยาศาสตร์นะคะ
รองเท้าหลุด
มันก็คือต้นไมยราบนะคะ ที่เวลาแตะแล้ว มันก็จะหุบค่ะ มันก็จะเหี่ยวลง แล้วก็เราจะเดินออกกำลังกายไป แล้วก็เผื่อจะเจอดอกไม้หรือต้นไม้อะไร แล้วก็จะบอกชื่อต้นไม้นะคะ ถ้าเรารู้ ถ้าเราไม่รู้หรือเราจะไม่ได้เราก็จะไม่บอกนะคะ เพราะว่าเรา
ไปเดินเดินเดิน
ไม่รู้อะ
เดิน
เราจะ
เดี๋ยวไปอีกแล้ว
มาตามหาต้นไม้วิทยาศาสตร์กันนะคะ
ไปอยู่แล้ว
การเดินแกว่งมือสามารถลดแคลอรี่ได้นะคะ <laughs> บอกแค่นี้แหละ วันนี้กัปตันเขาได้เสื้อพันธุ์ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าประตูสวนแล้ว
ใครมาถึงก่อนใครมาถึงก่อน ใครมาถึงออก
นะคะ ใครมาถึงก่อนก็มีกัปตันนะคะ มาถึงก่อนเพื่อนนะคะ กัปตันเดินเร็ว เดินดอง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 นะคะ ไป เราก็จะเดินตามไอ้เจ้าโต้นไปนะคะทุกคน มันจะเดินลงไปดูนาข้าว ดูพระอาทิตย์
มันจะขึ้นใหม่ไหมเนี่ย ที่เราตัดเนี่ยหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
หมายถึงอะไร
มันจะขึ้นมาใหม่ไหม
หมายถึงต้นมันเหรอ ไม่ได้หมายถึงผลมันใช่ไหม
ก็ผลมันนั่นแหละ
อ๋อ ผลมันไม่ได้ตัด ผลมันต้องดึง ดึงแล้วมันก็จะเกิดเป็นหน่อใหม่ ถ้าตัดมันไอเนี่ยมันก็ไม่ขึ้น
ลูกหม่อนทำไมไม่เกิดเลยปีนี้ไม่ได้กิน
เกิด หรือกินไม่ได้ เกิด
ตอนนั้นที่มันเยอะมากเลยนะข้างคอกวัว
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอ้ย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ เยอะเหมือนกันหนูกับพี่นัทก็ไปเอาถุงมาเก็บ
ไม่อยากหาขีดหรอ
เต็ม
โอ้โห
อย่าไปใกล้ หญ้าอันนั้นลูกมันติดเสื้อ
โทรศัพท์แล้ว โอ้โหไกลขนาดนี้อยากดูโทรศัพท์แล้ว
โอ้โหไปไม่เดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็ไปซื้อขนมมาทิ้งก่อนแล้วเราค่อยไป ดู ไม่ดูเหรอ โอเคไม่ดูก็ได้
ดู
เพราะเมื่อกี้กัปตันบอกว่าไม่ดู
ดู
เขาจะเดินไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
ไม่ หยุดนี่แหละ มาถ่ายภาพนิ่งกันมาวิวสวยดี
โอเคโอเค
เดี๋ยวถ่ายให้พี่ฝนกับตันไม่ต้องขยับเข้ามาอีกลูก
ไม่เราไปอยู่ดูตรงเนี้ย
นี่มายืนตรงนี้นี่
เรามาก็ดูตรงนี้
นี่ตรงที่มันไม่แดดนี่มันจะได้ไม่หยีตา
ไม่เห็นตาหรอกไม่เห็นตาฝั่ง
มันจะได้สวยๆอายืน
กูกิน มาตะ
เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งโดนแม่ดิ อ่ะ เอาท่า